สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการแม่โจ้เกษตรอินทรีย์สาระดีๆของเกษตรไทยเช่นเดิมครับ รายการนี้ จะให้ความรู้วิธีการหรือเทคนิคต่างๆในเรื่องราวของการทำเกษตรอินทรีย์ครับ สำหรับวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับการทำอาหารสัตว์อย่างง่ายครับ สำหรับขั้นตอนและวิธีการทำนั้นจะเป็นอย่างไร เรามาชมพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับขั้นตอนและวัตถุดิบที่ต้องเตรียมนั้นมีไม่มากเลยครับคุณผู้ชม อย่างแรกก็คือต้นกล้วยหรือว่าผักก็ได้นะครับ เสร็จแล้วนำต้นกล้วยที่หั่นละเอียดแล้ว ใส่ลงในถังที่เตรียมไว้ครับ โดยขั้นตอนแรก เราจะใส่ต้นกล้วยที่หั่นละเอียดใส่ลงไปในถังประมาณ1/3ของถังที่เตรียมไว้ เสร็จแล้วให้ขึ้นเหยียบให้แน่นเลยครับ ขั้นตอนต่อไปครับให้เราโรยเกลือลงไปประมาณ2กำมือตามด้วยน้ำตาลทรายแดง1กิโลกรัมครับ โรยให้ทั่ว เพียงแค่นี้ก็เสร็จขั้นตอนแรกแล้วครับ จากนั้นทำตามขั้นตอนแรกให้ครบ3ชั้นครับ จนเต็มถัง โรยด้วยต้นกล้วยที่เราหั่นไว้ แล้วโรยด้วยเกลือลงไปอีกรอบครับ เพื่อไม่ให้ต้นกล้วยที่หมักไว้กลายเป็นสีดำครับ แล้วปิดฝาหมักทิ้งไว้ประมาณ10วัน ต้นกล้วยที่หมักครบ10วันแล้วจะออกมาเป็นสีเหลืองนั่นเองครับ สำหรับขั้นตอนและส่วนผสมตอนนำไปใช้เลี้ยงสัตว์มีดังนี้ครับคุณผู้ชม นำแกลบกลางดิน มูลสัตว์แห้ง รำอ่อน กระดูกป่น ข้าวโพดป่น ปลาป่น และกากถั่วเหลือง นำมาผสมเข้ากันกับต้นกล้วยที่หมักไว้นะครับ จากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ทำเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ใช้น้ำหมักจุลินทรีย์7ชนิด อย่างละ2ช้อนต่อน้ำ10ลิตร มาผสมให้เข้ากัน นำไปรดให้ทั่ว คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วตักใส่กระสอบครับ สำหรับวิธีการเก็บรักษานั้น ไม่ควรวางบนซีเมนต์นะครับ ควรวางกระสอบไว้บนดินในที่ร่ม เพื่อให้จุลินทรีย์ขยายตัวครับ และควรนำไปใช้งานภายใน14วันครับ เสร็จแล้วเราสามารถนำไปเลี้ยงสัตว์เลี้ยงในครัวเรือนได้เลยครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถลดต้นทุน และใช้วัตถุดิบที่ใกล้ตัวท่านเองนำมาทำเป็นอาหารใช้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงในครัวเรือนของท่านได้ครับ สำหรับการให้น้ำกับสัตว์เลี้ยงในครัวเรือนนะครับ ใช้น้ำหมักจุลินทรีย์ 7 ชนิด อย่างละ 2 ช้อน ต่อน้ำ 10 ลิตร มาผสมให้เข้ากัน เพียงแค่นี้ ก็สามารถนำไปใช้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงในครัวเรือนได้แล้วครับ เป็นยังไงบ้างครับ การทำอาหารสัตว์เลี้ยงในครัวเรือนไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมครับ และเราสามารถใช้วัตถุดิบที่ใกล้ตัว สามารถลดต้นทุน และเป็นแนวทางในการทำเกษตรอินทรีย์แบบ 100% เลยครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจอยากจะนำวิธีนี้ไปใช้กับครัวเรือนของท่าน สามารถติดต่อรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ได้เลยนะครับ และตอนหน้า ผมและรายการแม่โจ้เกษตรอินทรีย์จะพาคุณผู้ชมไปดูในเรื่องราวของการทำเกษตรอินทรีย์ในรูปแบบไหน อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ